นี่คือเสียงร้องของพังสร้อยฟ้าที่เกิดจากการตกใจกลัว เป็นอาการทางระบบประสาทที่อาจจะพบได้ในโรคบาดทะยักค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 ของการรักษาพังสร้อยฟ้า คุณป้าสร้อยมีอาการสั่นกระตุกของกล้ามเนื้อมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณขาทำให้หมอกังวลว่าป้าสร้อยอาจจะยืนไม่ไหวค่ะ หมอรีบเตรียมยาและน้ำเกลือทำการเปิดเส้นให้ป้าสร้อยในช่วงเช้า แล้วก็เก็บเลือดไปตรวจเหมือนเดิมค่ะ ค่าเลือดวันนี้พบว่าค่าการอักเสบของกล้ามเนื้อสูงขึ้น จากการที่กล้ามเนื้อสั่นกระตุกมากขึ้น ในขณะที่พี่ควานเฝ้าให้น้ำเกลือคุณป้าสร้อย หมอก็ออกตระเวนยืมยาจากโรงพยาบาล เพื่อให้ได้ยาฆ่าเชื้อบาดทะยักให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ในที่สุดก็ได้ยาจากโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ที่มีสต็อกยาเพียงพอให้ทางเรายืมได้ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่มากๆเลยนะคะ ให้การช่วยเหลืออย่างดีมาก และยังเป็นกำลังใจให้หมอในการรักษาโรคบาดทะยักด้วยค่ะ หมอจะรีบเอายามาคืนโดยเร็วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หมอออกไปซื้อยาและน้ำเกลือเพิ่มค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำเกลือวันหนึ่งเป็นร้อยๆขวด เมื่อกลับมาหมอก็เข้าไปตรวจดูอาการป้าสร้อย แต่ก็พบว่าป้าสร้อยมีอาการสั่นกระตุกและฉี่แตก หลังจากนั้นก็ร้องเสียงดังด้วยความตกใจกลัว หมอรู้สึกเจ็บปวดมากเมื่อได้ยินเสียงร้องของเขา เพราะว่ากล้ามเนื้อของเขาสั่นกระตุกแรงขึ้น จนเกือบจะยืนไม่ไหวค่ะ ขาทั้งสองข้างสั่นและเกร็ง จนเวลาผ่านไปหลายนาทีก็ยังไม่หยุดสั่นค่ะ เล่นเอาหมอใจคอไม่ดีเลย เพราะตอนนี้เขามีอาการหลอนเลยทำให้เขาตกใจกลัวเป็นพิเศษ จนเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก อาการสั่นก็เริ่มดีขึ้น หมอก็เลยได้เข้าไปตรวจดูอาการอีกรอบค่ะ แต่ก็จะพยายามใช้เสียงให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราให้น้ำเกลือต่อไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงค่ำเนี่ยช้างก็ฉี่ใส่ขึ้นเยอะ น้ำเกลือที่หมอให้วันนี้นะคะ ก็ประมาณ 100 ขวดค่ะ หรือก็คือ 100 ลิตรนั่นเอง เวลาเราเก็บฉี่เนี่ยหมอจะให้พี่ควานเนี่ยใช้ไม้แบบนี้เข้าไปเก็บนะคะ เพื่อไม่ให้ช้างตกใจเวลาเก็บ จะหลีกเลี่ยงการเข้ารบกวนช้างให้มากที่สุดค่ะ ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะตกใจและช็อกได้ ในช่วงกลางดึกเขาดูอ่อนแรงมากขึ้นค่ะ ใช้ลำตัวพิงกับคอกบ่อยขึ้นเหมือนจะยืนไม่ไหว สายตาของเขาดูอิดโรยมาก และกล้ามเนื้อขาก็สั่นกระตุกมากขึ้นด้วย คืนนี้หมอกับพี่ควานก็ยังคงเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด เป็นคืนที่ 4 ของการรักษาแล้ว พวกเรายังคงอยู่ด้วยความหวังเสมอ และเต็มที่กับการรักษาในทุกๆวัน เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมอุดหนุนสินค้าช่วยช้าง เพื่อให้เราได้รักษาช้างฟรีต่อไปค่ะ อาการของป้าสร้อยวันต่อไปจะเป็นอย่างไร หมอจะมาอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะคะ สู้ต่อไปค่ะทุกคน